ก็สวัสดีครับอยู่ผม joker หนึ่งห้านะครับ วันนี้ก็สายแล้วนะครับผม อ่าสี่ทุ่มสี่สิบแล้วปกติลงคลิปสามทุ่มนี่สี่ทุ่มยังไม่เริ่มทำคลิปเลยนะ ก็ อ่าใครอยากเข้าไปชมเกมนะครับ ดูที่คอมเมนต์นะ จะ skip เวลาไว้ให้ว่าเริ่ม เข้าไปเล่นเกมตอนไหนนะครับ นอกเรื่องเราพูดนิดหน่อยนะครับ ก็คือก่อนอื่นเหมือนเดิมส่งรีเพจได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook นะ ก็แมตช์นี้เป็นคนส่งมาสองคนเลยนะครับ เป็น ไอ ดี เดียวกันนะน่าจะเล่นในทีมเดียวกันแหละ โอเคก็ คลิปเมื่อวันก่อนนะครับ กับคลิปคีย์บอร์ดเนี่ยผมบอกว่า ผมเป็นสมัครกับ Shopee ไว้ก็คือเหมือนคล้ายๆ ShopBack อะถ้าใครเข้ามาที่ลิงก์ผมนะครับ แล้วก็ไปซื้อของอะไรก็ได้ใน Shopee เนี่ย ผมก็จะได้ส่วนแบ่งนะ ผมก็บอกว่า เอ้ย ถ้าใครจะซื้ออยู่แล้วเนี่ย ลองลองกดลิงก์ให้หน่อยว่ามันได้ได้ตังค์จริงไหมเงินมันขึ้นไหม เพราะว่าผมเอาของตัวเองซื้อเนี่ย มันก็ขึ้นไงแต่อยากรู้ว่าคนอื่นขึ้นหรือเปล่า อันนี้ที่ผมซื้อนะ สองพันสามร้อย ได้เปอร์เซ็นต์มาร้อยเก้าร้อยสิบเก้า อันนี้เป็นที่คนช่วยซื้อนะครับ พันเจ็ดร้อย แล้วได้มา สามสิบสี่ บาทนะฮะ ก็ขึ้นขอบคุณมาก แต่ว่าตังค์เนี่ย สมมติว่าเราได้ได้ค่าคอมเดือนนี้ เงินจะไปเข้าระบบเดือนหน้า แล้วจะได้ตังค์อีกทีในเดือนนู้น ทำเดือนนี้อีกสามเดือนได้ตังค์ เออ ก็คือร้อยหกสิบเนี่ยผมได้ตังค์ในอีกสามเดือนข้างหน้า เออ ก็ไม่เป็นไร โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่ที่ลองช่วยเข้ามากดนะ แล้วก็มีคน <laughs> มีคนเนี่ยซื้อถุงยางของชมพู <laughs> โอเค ผมไม่บอกใคร ผมไม่บอกใคร ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าใครซื้อ <laughs> รู้แค่ซื้ออะไรบ้าง โอเค เราจะไม่บอกใคร <laughs> ดีดีรุ่นนี้ดี บางเฉียบศูนย์ศูนย์หนึ่ง โอเค ก็ไม่แปลกใจ <laughs> คนซื้อถุงยางมาจากช่องเรา ไม่แปลกใจ ไอ้เหี้ยมึงดูเจ้าของช่องเดี๋ยวคนดูเป็นไง เออ แล้วก็ในชุมชนนะ เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ Shopee นี้ไว้ในชุมชนนะ ก็ ถ้าใครจะใช้ Shopee อยู่แล้ว แล้วก็แบบไม่เป็นการรบกวนเกินไปนะครับ เข้ามาที่ช่องผมหน่อย กดลิงก์มาหน่อย แล้วก็ซื้อของอะไรเงี้ย แต่ว่าห้ามออกนะ ห้ามออกจากแอปนะ ก็คือซื้อทีหนึ่งก็ต้องก็ต้องกดมาในแอปก่อนอะไรเงี้ย เออ เวลาซื้อใหม่ค่อยกดใหม่นะครับ เดี๋ยวโพสต์ ตอนนี้ยังไม่ได้โพสต์นะครับ แล้วก็ อ่า ผมก็บอกว่าแจ้งเตือนไปแล้วว่าวันนี้ไม่น่าทัน ก็ไปดูช่องนี้ก่อนนะครับ ช่องโจ๊กเฉยๆ ก็คือถามว่าเหมือนกับห้าหนึ่งห้าไหม อ้าว แมงสปอนนะไม่เป็นไร โฆษณา ก็คือถามว่าเหมือนไหม มันก็ มันก็ มันก็เหมือนกัน รีเพย์เหมือนกัน แต่ความต่างก็คือช่องนี้นะครับ นานๆจะลงที เพราะว่า เวลาที่ผมทำอะไรเสร็จหมดแล้วเนี่ย ทำงานเสร็จ ทำคลิปเสร็จอะไรหมดแล้วเนี่ย ผมถึงจะมาทำช่องนี้นะครับ ก็คือทำจากแบบหลังจากที่ทำงานทุกอย่างเสร็จอะ มันก็จะเสียงอาจจะดูเหนื่อยๆ อิดโรยหน่อย อาจจะไม่ร่าเริงเหมือนช่องห้าหนึ่งห้า หรืออาจจะแบบ อ่า พลังงานไม่เต็มที่นะครับ ก็ ถ้าไม่นั่นก็ไปดูได้นะครับ ก็คือก็เป็น replay เหมือนกันเหมือนกันหมดแหละนะฮะ แต่ว่าเสียงอาจจะเหนื่อยๆหน่อยนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ โอเคเราก็ไปรับชมเกมเลยดีกว่านะ วันนี้ก็อยู่กับ ไม่อยู่กับฮีโร่หรอก ก็คือให้ดูเป็นหน้าจาของนินจา ผมส่งมาสองคนไม่ได้บอกว่าเล่นตัวอะไรนะ ก็คือดูนินจาไปแล้วกันนะ อ่า ก็ฟัง นินจานะครับ มี มีลิเจเน่นะฮะพาแลกมาเบดอนแล้วก็อีโดเนีย วันนี้เรามาดูตรงไหนบวก แล้วก็ดูตรงนั้นนี่ครับผม แต่ว่าเกมพลิกว่ะ พลิกจริงก็เปล่าไม่รู้ว่าพลิกโคตรเผ็ด เฮ้ยนินจาสวย แฮมเมอร์แฮมเมอร์โอ้ยแฮมเมอร์แฮมเมอร์ยังไงครับแฮมเมอร์ไม่มี damage นะครับมีโอ้ยจะสำลัก มีแค่ตัวทองกับเออเอลเดอร์นะครับ แต่ตอนนี้แบทสมิธโหดนะ จริงๆตอนนี้ดูแบทสมิธได้เลยอะ <laughs> เฮ้ยตายครับผมแบทสมิธ แบทมิธโอ้ย มีคองเหรอฮะวาคารี่ ยังไงครับ แล้ววาร์ปหนีฮะเออหือไม่รอดตายหมดนะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามตายเรียบ ตอนนี้สกอร์ ห้าสิบสาม นะครับ ต่อ หกสิบสาม ฝั่งตรงข้ามนำอยู่ สิบ ตัว นินจา kill ไป สิบเอ็ด ตาย สิบสอง assist สิบ นะครับผมก็ ฝั่งตรงข้ามแบทสมิธกดไป ยี่สิบสาม ตัวนะ แบทสมิธตานี้มาโหด นะฮะ ก็สกอร์ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ คลิปก่อนหรือคลิปที่แล้ววะ
Got it.
คนส่งอะเล่นสเกลใช่ไหม แต่ผมให้ดูฝั่งตรงข้าม
Prize.
คือถ้าแบบ จะพูดว่าไงดีวะ เออ ถ้าไม่ได้แบบว่า question mark ว่าพี่ต้องดูตัวนี้นะ ดูที่ผมเล่นเท่านั้นนะ ก็ ก็ดอกจันมาแล้วกันอะไรเงี้ย เพราะว่าส่วนมาก อืม จะบอกว่าไงวะ
Disappear!
ถ้าโฟกัสสเกลอะมันอาจจะน่าเบื่อแมตช์นั้นนะเออ อ่ะแมตช์เนี้ย ถ้าโฟกัสแบทสมิธเนี่ยมันอาจจะแบบดูสนุกกว่าก็ได้นี่ นี่ผมไม่รู้ มันก็แบบยากอะเนาะ อ่ะนินจาครับตอนนี้ก็มีแยกล่างนะครับ ตัวทองจอกเกาะ แล้วก็วินวอล์กนะครับ กับมือฟาร์ม อ่า มาดันป้อมด้านบนก่อนนะครับ
I'm there.
ไอ้ป้อมป้อมกลาง
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
โอ้โห คูณสามรัวๆแบบมี
You
คูณสามคูณสี่ครับ ลอยบอลแลกได้ไปครึ่งหนึ่งครับ เจอไล่กลับมาวิเลตัน เฮ้ย วิเลใส่ตีด้วยยายเคโอ้โห สามสี่สนับมือพาแรกบอกถอยโดยถอยไม่ทันแล้วครับแฮมเมอร์ แฮมเมอร์วิ่งไล่มาเมดอนอยู่ครับ แต่ผมว่ามาเมดอนสู้ได้ อ่ะก็ถอยกลับกันไปนะครับ เหลือนินจากับมาเมดอนฝั่งตรงข้ามก็อยู่ครบ
Right away. Out of my way.
เราจะป้องกันไว้ได้หรือเปล่านะครับผม เอาดูดิคูณสามคูณสอง โอ้โหแค่เปิดตันสองทีนี่ก็ตายเลยครับนินจา เอาแล้วครับผมมาเมดอนตัวเดียวไม่น่าจะเดฟไหว แบบทำไมมันเข้มไง สามสี่จอก่อกระทาฟ้า พี เค ตัวทองครับผมใบมิด เรียบร้อยครับ อ่าบาเรกกลาง แล้วขึ้นมาเอาบนต่อครับ บี บี อ่า บี บี ก็คือโทรศัพท์ถุยไม่ใช่ บี บี คือ buy back อ่าประมาณนี้ โอ้ยดีแน่ข้อแล้วทราบโอ้โห ยังไงฮะซัดกันนัวนัว ตับคารี่ตีบ้านอยู่ครับวิเลตัวทองถอยไปก่อน แล้วยังไงครับ โอ้ยซัดกัน แบมเบิลแบมเบิลเอาตายหมดครับตอนนี้เหลือวาเคลี่ จึ๊ก แต่วิเลวาเคลี่โอ้โหวิเลโดนเสกครับแล้วเรียบร้อยวาเคลี่ก็ตายครับนินจาได้หมดเลยครับผม ก็เดฟไปได้ครึ่งนึงนะครับแต่ว่าโดนตรงกลางไป เราได้ตรงกลางมาครึ่งเดียว ไป พักกันบุก <laughs> เออใครตายเกิดไปบู๊เนี่ยก็ก็แพ้กลับมานะครับพักกันดัน อ่าของก็ประมาณนี้ครับก็คือฝ่ายนินจาเนี่ย คิวพอๆกันหมดเลยนะสิบสามตัวสิบสี่ตัวนะครับ ฝ่ายตรงข้ามแบทสมิธจะนำมาเขาหน่อยยี่สิบสี่ที่เหลือก็สิบกว่าสิบสาม สิบสี่จะเหลือก็พอๆกันนะครับมีแฮมเมอร์ที่คิวน้อยครับก็เลยอาจจะไม่เกิด นะครับถ้าถ้ากลับกันแฮมเมอร์เกิดเนี่ยผมว่าอาจจะแบบ easy ไปแล้วก็ได้นะเออแฮมเมอร์ถ้ามีของก็แบบจุกๆอันนี้ดูแฮมเมอร์มันตี damage ยังไม่ค่อยถึงนะครับ เรียบร้อยครับบาแลกกลางได้คืน แล้วจะไปเอาบนคืนครับแฮมเมอร์ว่าไง อ่าแฮมเมอร์ critical แล้วนะครับผม
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
นินจาไม่มี nullstone ด้วยตันได้ แต่ว่าอยู่เยอะ เอาลีแนบิงมาคอแฮมเมอร์ก่อนนะครับโอ้ยตายครับแฮมเมอร์ไม่ได้ทำอะไรเลยดับเบิลวาร์ปมาครับ ulti ปิดไป ยังไงนัวกันอยู่นัวโอ้โหแต่ว่านินจาตีเจ็บเหลือเกิน วิเลมาตันช่วยครับแล้ว ยังไง วิเลโอ้โหลีแนมาคอก่อน นี่นะวาคารีแยกล่างตีอยู่นี่โอ้โหซักกันนัวโอ้โห แต่ว่านินจาลอยบ้านอยู่ครับ แบทมีมาตันเออคือตายครับผมวาคารีได้คิว อ่านินจาถึงบ้านแล้วครับเหลือแต่อีโรเนีย บัสมิธครับวิ่งตามอยู่ครับผม
Right away.
ตามทันไหมอื้อจะปา skill บิงมาดักหน้าแล้วนี่ครับปลดโนตีตีโอ้โหคูณสามแล้วตาย นินจารอหลอย อะไรวะนินจารอหลอยนี่ครับโอ้โห
In a flash.
ลอยได้ไหมอะ ลอยยากผมว่าไม่ไม่มีนูโซนนะก็คือแบทมิดบิงมาสามารถตันได้เลย แต่ว่ามีตัวทองอาจจะได้อยู่นะครับเปิดตัวทองลอยไปตัวทองหมดค่อยกลับ นะฮะลอย เรื่อยๆแบมเบิลเลือดเท่าไหร่
I'm there.
สี่พันหกร้อย มีทาฟ้าแล้วน่าจะกัดแรงอยู่นะครับ
Here. You delaney. Right away.
อย่ามาฟาร์มเปียบ นี่โหมดอะไรเนี่ยเออ C ซี เอ็ม นะครับ ซี เอ็ม ไม่เปลี่ยนมือฟาร์มทีเพื่อน จังหวะนี้ต้อง
Out of my way.
วิ่งโบไป
Yeah. I'm there.
อ่าก็เริ่มเกิดมาแล้วครับผม นี่ประตูปากกวาดไปนิดนึง แล้วพี่เตี้ยเอาไปเลยครับอ๋อออกเป็น เสกไก่นะ ตอนนี้กระทาฟ้าเสกไก่สามสีตัวทอง นี่ครับมาวอร์ดให้เพื่อนก่อน อารีเจเนกดเห็ดรออยู่นะ มาฝ่ายตรงข้ามอ้าวนินจาออกหนูเป็นนูนะ
In a flash. What?
อย่างน้อยก็ <laughs> แบบนี้ก็บดหนูได้อยู่ดีแต่มันอาจจะแบบช้าขึ้นมาหนึ่งจังหวะนะครับดีกว่าโดดไปแล้วเสกได้เลยหรือตันได้เลย อย่างน้อยก็ ลดการโดนเสกก็ได้สักวิสอง วิ
Right away. ถอยไป
อ้าวนินจา อ๋อมันมีอันตีสับตัวปลอมได้ครับผม
Yes?
แต่เอาตัวจริงมารอเข้าด้านหลังครับ แล้วเหมือนวาแครี่วินวอล์กอยู่นะครับ แล้วอีโรเนียโอ้โหโดนก่อนครับ ยังไงดีเจเนมาคอแต่ว่าวาแครี่โดดลงมาได้นินจาเข้าด้านหลังแล้วแล้วพยายามเก็บวาแครี่ก่อนสวยครับผม หลวงวาแครี่ไปได้ก่อน อ่าเหมือนวอนี้จะทำได้ดี โอ้โหตายหมด แบมเบิล แบมเบิลนะนินจาได้ไปสองครับ วันนี้ฝ่ายตรงข้ามเสียไปห้านะครับแล้วฝ่ายนินจาไม่ตายเลยนะครับผม ตอนนินจาล้วงตัวตีได้ก่อนนะครับก็สบาย ไปลุยเลย จะวิ่งเลยวิ่งเลย เนี่ยไปคนละทางครับบนกลางร่าง
Surprise.
อ๋อข้างบนยังไม่แตกเนี่ย เหลือครึ่งหนึ่ง แล้วแบมเบิลซื้อเกิดนะครับ อ่าซื้อเกิดก็ต้องเลือกครับกันทางไหนดีบนหรือล่าง นะครับก็ต้องแลกกัน อาวาคารี่เหมือนจะซื้อเกิดด้วยนะครับผม แล้วยังไงโหมันไปดอนสไลด์ไม่พ้นพาแหลกบิงมาอันติบาดไป ได้อยู่ได้อยู่วาคารี่วาคารี่โอ้โหวาคารี่ตายก่อนนะครับพาแหลกตายก่อน วาคารี่ได้คิว อ่าและริจแนหลอยบาแหลกบนสำเร็จไปแล้วครับ ตอนนี้เหลือแค่ป้อมล่าง กูเข้าไปมึงตีป้อมอ่าเป็นแผนเป็นแผน อุ้ยแฮมเมอร์มาว่ะแฮมเมอร์แฮมเมอร์แฮมเมอร์ อ่าสวย ดีแนมาคอวิเซครับ วิเซมีตัวทอง ตีสวนเฮ้ยวิเล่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 เอ้ย บาเกอรี่ได้ฮิว วิเล่ตีดุอยู่วะอ้าวเฮียมามาตายหมดครับเดี๋ยวนินจาตัวเดียว ก็เหอะวอไปวอมาพ่ายเฉย วิดีโอเป็นเส้นน้ำแข็งนะครับแบบนี้ก็เหมือนเดิม อ่านินจาแอบอยู่นี่ก่อนนะครับ นินจาจะรอตุ๋ย ฝ่ายตรงข้ามก็สกอร์นำเหมือนเดิมนะครับนำอยู่สิบตัว เฮียตีคีบคูณสี่รัวๆ
I'm there.
อ่านินจาครับ แอบไปหลอย น่าจะได้อยู่หรือเปล่า
Disappear!
นี่ครับกดแยกล่างหลอยครับมีคนว้ามากัน เปิดตัวทองเลยลูกพี่ มาเปิดตัวทองครับช่างวิสเลโอ้โห ได้อยู่นินจาโอ้ย เหลือครึ่งหนึ่งว่ะ เอาเหี้ยแม่งหวานฟ้ายิงเลยโอ้โหตายเลยครับ เออ ได้ครึ่งหนึ่งครับ อ่าอะไรครับตอนนี้โคตรเกรียนวิเลบอก เกรียนอะไร กันไหวเปล่านินจาบอก กูเพิ่งซื้อหมดแล้วอ่านินจาไม่มีซื้อเกิดครับ แล้วฝ่ายตรงข้ามกำลังมาห้าตัวครับแบ็กสมิธโดดเข้ามาก่อนนะผมแล้วเปิดตัวทองครับโดนลุมอยู่สี่หนึ่งและตาย อ่ารีบไปหน่อยครับผม โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเฮียแฮมเมอร์มาไหวเฮีย โอ้โหแฮมเมอร์เริ่มมาครับ คีเวลสี่นะครับคีเวลสี่โอ้โหคีพันสอง อ้าวมาเบดอนซื้อเกิดเหรอ อ้าวสวยนะครับเดฟไม่ไหวครับผม โอ้โหแบมเบิลกัดอ้าวสวยนะครับอีโรเนีย แบทมิดตีไปตันอาริแนคอช่วยครับเจอติดตัน แล้วเหมือนซื้อเกิดกันรัวๆครับตอนนี้ นัวกันอยู่เออเฮ้ยปลาหอกโดนไว้ ห้าจุดศูนย์ บัมเบิลชนให้อยู่ครับวาคารี่พยายามตีดิจะแน่นี่วิเลยิงแตกเลย เอาละครับผม โอ้โห สามทางครับยังยังเหลือติ่งบนอันหนึ่ง เอาไงดีครับ ไปเอาข้างบนให้แตกนะครับผม น่าจะไม่มีปัญหา เฮ้ย แบทมิดแบทมิดแบ็กมิดโอเค ตอนนี้สามทางเท่านะครับ สวย อ้าวเอ้ยไม่เท่าดิ เฮียฝ่ายตรงข้ามเหลือข้างบนว่ะ เหลืองล่างนี่เหลือนี่โอ้โห เอาแล้วครับผมโดนสามทางก่อนนะครับ ฝ่ายตรงข้ามเลยนิดนึง ซื้อเกิดมาเป็นแถวเลยครับเอานินจาวาร์ปมาบน หวังจะไปลอยอ่ะ เอางี้ดีโดนสามบาร์ก่อนเฉย ตอนนี้นินจาคิวไปยี่สิบนะครับแบทสมิธยี่สิบเก้าเลยนะ
เข้าปะทะตรงนี้
แต่ก็ตอนนี้แม่งแต่ละตัวใกล้ๆกันมาก
เข้าปะทะตรงนี้
ไปคล้องนินจาบอก
เข้าปะทะตรงนี้
อ้าวเดี๋ยวไหวไหมเอ้ย
Out of my way.
วิลเล
Yes?
วิลเลจะรอโซโล่พาราแลกเลยหรือ ไหวเหรอ ไหวเอ้ยเอ้ยวิลเล แม่ พลาดไปแล้ววิลเล กาจะโซโล่พาราเลยเหรอ เฮียแล้วมีคนว้ามา ตันเข้าไป เจเฮกคีแต่เฮียอะไรก็วาร์ปได้พอดี มาตียิงแม่งเลยโอ้โหตายครับวิเล โอ้ยพลาดนะวิสเลเยอร์ พลาดไปหน่อยครับตอนนี้นินจามีตัวทองนะครับแล้วก็มีข้อง ก็น่าจะอาจจะลอยได้อยู่สองชีวิต
ถอยไป
ตัวทองก็มี
In a flash.
ยังไง อีโรเนียกันบ้านไหวไหมเพื่อน อาจจะพอไหวอยู่นะครับผม skill อีโรเนีย skill หมู่ไง แต่ก็เหนื่อยๆครับ
Right away.
เดฟอะพาราแลกอะ อ่าต้องบูแค่สามตัวเหรอ ซื้อนกว้าไปดิอ๋อ พาแลกบอก อ้าวเฮียโดนก่อนเลยครับคูณสามคูณสี่โอ้โห
เข้าปะทะตรงนี้
แบทมิโซโล่ไปเมื่อกี้ตัวเดียวเลยครับอ้าวเฮียเกิดมาหนึ่งชีวิตอ้าว โดนก่อนนะครับไม่ได้ขยับไม่ได้กดอะไรทั้งสิ้นนะครับ ชีวิตแรกแบทสมิธ แม่งคูณไปสี่สามดอกอะตายเลยหายเลยครับ โอ้โหแล้วชีวิตที่สองขึ้นมาโดนเสกต่ออีก ไม่ได้ขยับเลยครับตัวทอง โอ้โหเครดิตนี้ต้องให้แบทสมิธเลยนะครับผม ตัดนินจาตัวร่อยไปได้นะ ตอนนี้นินจาก็ตั้งมีอยู่ หกพัน กว่า เกิดก็ยังมีอยู่นะครับ อ้าวหมดแล้วเวน เนี่ยครับเหรียญเกิดดูตรงนี้ครับเป็นเหรียญสีกลมๆสีฟ้าๆน้ำเงินนะ จะ ก็หนึ่งเหรียญนะกับหนึ่งเกิด แต่มีคนละสองเหรียญนะครับถ้าตัวไหนไม่มีแปลว่าหมด โอ้โห จะแน่สับแบบสมิธไป เฮ้ยเหมือนจะเดฟไหวว่ะ ไหวว่ะไหวอยู่ไหวอยู่หรือเปล่า เดี๋ยววิสเลกับวาแครี่ครับ โอ้โห ถ่ายครับผมลีเจเน แบนมิสตัน แล้ววาเคลี่ตีบ้านอยู่ปาหอกมาไม่ลีเจเน่ลีเจเน่ขอวาเคลี่ครับแบนสมิธเสกช่วยให้ครับแล้วสตัน อีโรเนียเปิดตัวทองหวดอยู่ครับแบนมิดแบนมิดมา มามาตันไปอีกทีหนึ่งโอ้โหคูณสามคูณสองครับผม เอาแล้วกีฟดันมาแล้วเคลียร์แล้ว ยังไง ไปตรงข้ามเลยแบทสมิธกับวิสเล โอ้โห มาครับวิสเลตายไปก่อนนะครับ ตอนนี้เหลือแบทสมิธตัวเดียวอีกนิดเดียววิ่ เฮ้ยกิฟกิฟกิฟบนกิฟบนมาแรก โอ้โหเหลือเหลือเหลือเจ็ดร้อย อย่าให้หลุดมาแต่ตัวเดียวนะ ดีแน่
I'm
ไปดิ มาพาแรกใช้ไปดีไปดี เฮ้ย โอ้ยออกดูมเลยนินจาเอาละครับไม่มีอะไรจะเสีย อ่าซื้อซื้อนกซื้อนกไปแล้ว เอาไอ้เหี้ยไม่เอา <laughs> ไม่เอาอะไรใส่ <laughs> ไม่เอาอะไรใส่นกอ่ะมันวาร์ปได้เหรอ ใช่เหรอ เหี้ยมันต้องมีก๊อปมงก๊อปไม้ <laughs> ไม่ใช่ เพราะอะไรวะซื้อนกวาร์ป วาร์ปนกไม่ได้ วาร์ปนกไม่ได้เหี้ยวาร์ปได้ก็เหี้ยแล้วไอ้สัส เหี้ยอะไรครับเนี่ยน้องๆพ่อมึงวาร์ปนกก็เหี้ยแล้ว
Clean.
เหมือนว่าอะไรบอกว่าต้องซื้อกอมไม้ก่อนนี่เจ้าไม่มีของขายแล้ว
Mm-hmm.
ออกดูมาแล้วขายอะไรเงินสองพันไม่พอ โอ้โห จีเนียนไอ้เหี้ย ไอ้พวกนี้ถางป่ารอเลยเหมือนรู้ว่าซื้อนกถางป่ารอแล้ว <laughs> ดีไม่บินถึงไม่ก่อนนะครับอ่ะตังค์ไม่มี อ่าตังค์เหลือสองพันสามไม่น่าจะพอ
Yes. Aha.
อ่ะนี่พาแรกมีสี่พันนะมึงไม่ซื้ออ่ะพาแรกไอ้เหี้ย มึงมีตังค์ แล้วเกิดก็หมดแล้วด้วยไอ้สัตว์นี้เก็บตังค์เล่นตาหน้านะ ไม่ใช้นินจาซื้อมึงอ่ะซื้อตังค์เยอะกับเพื่อน
What?
อ่านินจาหน้ากากดำครับ <laughs> เอานกบินกลับบ้าน อ่าไปตรงข้ามเกิดครบแล้ว อันนี้ดิคิดไม่ซื่อเหมือนกัน นี่ก็เอานกไปบินดูข้างบนนะครับ
Got it.
มันกด บี เค บี ตีก็แตกแล้ว เออ แฮมเมอร์อ่ะอืม เหลือเลือดเหลือเท่าเนี่ย ก็จึงหนึ่งพันหน่วย นะครับ เลือดเหลือพันหน่วยเข้ามาพร้อมกันก็ แตกแล้วนะครับเอาบาคารี่แยกล่างตีก็อาจจะพังมาแล้วนะครับผม นินจาออกดูมเลยครับ แล้วก็ เต้าหมิงซื่อ <laughs> ไม่ใช่นินจาคิดไม่ซื่อครับผมเดินไป เนียนๆคนเดียว อ้าวแล้วไว้กดเห็ดมาครับแล้วยังไง เอาบาแลกไหมไม่เอาครับผม ไม่เอาครับแล้ว
What?
เนียนเนียนเฮ้ย เฮ้ย สวย สวยพ่อยังไม่ยังไม่ชนะ สวยใครสวยอ่ะใครสวยใครสวยใครสวยยังไงยังไงนี่จ้านินนินนินโอ้โห เอ็ม วี พี เนียนจริงไอ้เวนอ่ะไปดูฝั่งตรงข้ามบ้างอ่ะเราเราดูตรงตรงโน้นไปแล้ว เนียนเนียนเนียนเลย นินจาเนียนกริปเลย ไอ้ฝั่งนี้ไม่เข้าสักทีไง <laughs> ไม่เข้าสักทีไงเออ อ๋อรีเจเนคอตัดก่อนนี่ครับเปิดตัวทองตีกันเป็นแถวแต่ว่ามีกันบ้านหนึ่งทีครับผมยังไงจบก่อนโอ้โห นินจาเนียนไอ้เหี้ยเนียนจริง โอ้ออกดูมาพลิกเกมครับผม
ไปนี่ไปขี่ข้อกันมาเลย
อ่ะก็ไว้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย